กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเด้อไปแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งแม่
เข้ามาดูในหน้าร้านได้เลยค่ะเข้ามาดูหน้าร้านได้เลยนะคะเข้ามาดูหน้าร้านได้ค่ะลูกค้านะตะกร้านี้ใครจะกดกดได้เลยใครจะเก็บเก็บได้เลยเนาะกดได้เลยเก็บได้เลยลูกค้า
พี่จ๋าแม่จ๋าใครที่อยากได้แหวนไปใส่เป็นแหวนคู่หรือว่าเป็นแหวนคนเดียวก็ได้
ขอบคุณ
<laughs> แหวนคนเดียวก็ได้แม่ตัวนี้สวยมากคุณพี่
ลูกค้าจ๋า
เป็นแหวนลายเซอร์มีมีพลอยไปให้หนึ่งเม็ดแบบนี้ลูกค้า
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะที่รักจ๋าแม่
มีวงเดียวนะคะ ลูกค้ามีวงเดียวลายเดียวที่มีพลอยให้หนึ่งเม็ดแบบนี้ในร้านเลยลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้นะแม่นะกดเก็บไปได้เลย กดเก็บไปได้เลยในราคาเพียงหลักร้อยลูกค้าจ๋าดูมีพลอยไปให้หนึ่งเม็ดแบบนี้ใส่แล้วคือนิ้วสวยมาก ใส่แล้วคือนิ้วสวยมากลูกค้าจ๋าใครที่ชอบตัวนี้นะแม่เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยให้ดูงานใกล้ๆนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ดูงานใกล้ๆนะพี่ พี่ดูตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเรียบๆแบบนี้คุณพี่ แล้วก็มีพลอยไปให้หนึ่งเม็ดแบบนี้สวยมาก อันนี้คือสวยมาก
ตะกร้าที่สามนี้น้องปักตะกร้า
แบบนี้เลยคุณพี่จ๋า แล้วเวลาใส่เข้าไปคือนิ้วสวยมาก ขออนุญาตสวมใส่ให้ดูแบบนี้นะพี่นะ ขออนุญาตสวมใส่ให้ดูแบบนี้ นี่ ใส่เข้าไปแล้วคือนิ้วสวยมากพี่จ๋า
ขายคืนได้ทุกร้านไหม
อุ้ยทำไมมัน
ตัวนี้เหรอคะลูกค้าจ๋าบางร้านก็ไม่ได้ขายแล้วแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็แบบว่าสามารถแบบขายคืนได้แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเน้นสะสมระยะยาวอ่ะลูกค้าจ๋านะเน้นสะสมระยะยาวอ่ะที่รักใช่นะนะคะเออ
<coughs>
บอกไปแล้วกดไม่ถึงพันช่วงนี้ขึ้นแล้วอีกรอบหนึ่งสิพี่อั๋น อีกรอบหนึ่งสิพี่อั๋นนะนะคะเงินแท้ๆใช่ไหมใช่
อ่ะพี่จ๋าเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้หนูด้วยนะพี่นะเคาะจอเคาะใจให้หนูด้วยเข้ามาแล้วพี่มากดแหวนหนูได้เลย มากดแหวนหนูได้เลยในราคาเพียงร้อยกว่าบาทพี่จ๋าเคาะจอเคาะใจให้หนูด้วยใครเคาะจอเคาะใจหนูเปิดหลักสิบให้โอเคไหมจ๊ะพี่โอเคไหมช่วยหนูกดไลค์กดแชร์กด repost ด้วยนะคะใครที่อยากได้แหวนไปใส่พี่จ๋าเอาตัวนี้ไปเลยตอบโจทย์มากแล้วสีเหมือนทองแท้มากๆลูกค้าจ๋างานเทียบแท้เสมือนแท้ร้านหนูพี่จ๋ารับประกันความเหมือนเหมือนมากเหมือนทองแท้เลยลูกค้าจ๋าสีเหมือนทองแท้เลยลูกค้าลายก็เหมือนเก็บมาทุกรายละเอียดเก็บมาทุกเม็ดพี่จ๋าแม่จ๋าใครที่มองหาที่จะไปใส่นะแม่ร้านหนูคือตอบโจทย์มากร้านหนูคือตอบโจทย์มากพี่จ๋าแม่จ๋าตอบโจทย์จริงๆคุณแม่อันนี้สวยมากแนะนำให้กดไปเลยราคาเพียงร้อยนิดๆร้อยนิดๆแต่ได้แหวนงานดีงานมีคุณภาพลูกค้าจ๋าได้พลอยไปด้วยหนึ่งเม็ดป้าสวยมากเด้อแม่เด้อสวยมากๆเลยตัวนี้แม่เห็นไหมสวยจริงๆไม่ได้ติงนางเออสวยจริงๆไม่ได้ติงนางคุณแม่ขาอยากดูตะกร้าไหนบอกหนูได้บอกลูกได้เดี๋ยวลูกไปให้เนาะเนี่ย ตัวนี้แนะนำให้กดจริงๆแม่ใครที่ยังไม่มีแหวนไปใส่แม่จ๋าเอาแหวนตัวนี้ไปใส่ได้เลยคือสวยคือจึ้งมากคือสวยคือจึ้งมากลูกค้าจ๋าใครที่ชอบนะแม่นะรีบไปกดรีบไปเก็บได้เลยอ่ะไปกันต่อตะกร้าต่อไปคุณแม่ไปกันต่อตะกร้าต่อไปลูกค้าจ๋าไม่ทันตัวไหนแจ้งหนูได้เลย
เนาะสามารถขายคืนได้ไหมเหลือหนึ่ง
ใครที่ไม่ชอบแหวนพลอยเมื่อกี้ลูกค้าจ๋า